สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายครับ แดดแก่ๆก็พร้อมออกเดินทางครับวันนี้ สองคันครับเมื่อเช้านี่ส่ง เมื่อเช้าส่งไมโครไป เมืองพลขอนแก่นนะครับ รอบบ่ายมา รถไถฟอร์ดครับ5030นะครับเก่านอกญี่ปุ่นพร้อมส่งมอบ ท่านลูกค้า VIP ที่ จังหวัดกำแพงเพชรครับโดย มอบหน้าที่นะครับขนย้ายให้กับ น้องไสลาครับเสียโซเซ่จาก รถลอยจากเมือง กำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สื่อจากอูเอ็มมอเตอร์ไปนะครับท่านนี้ก็เต็มเลยนะครับ ก็ ขอบคุณน้องไซหลายๆครับเดี๋ยวเจอกันที่อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรครับเดี๋ยวมาแรงไปนอนขอให้ขึ้น ขึ้นไปต่อ รถต่ำกำลังไปนะครับไปซอยพี่รองน้ำท่วมอยู่ กาฬคามครับเดี๋ยวให้เขารถขึ้นรถกันไป แล้วเจอกันกำแพงเพชรครับรอบบ่าย สวยเลยครับ ไปหาเยอะกะ ติดต่อสอบถามเลยนะครับผม เฮ้ยเลยกะฮะ นี่ยังกะ แม่เราใส่เอาใส่บันไดมันถึงปะ มันก็บ่อันนี้ มันก็บ่ใส่หล่อหลังแต่ที่แรก ใส่ดึงไว้มองที่ว่าได้ตัวดึงเนี่ยไหมนี่แม่ นี่แม่ เนี่ย ดึงใส่นี่ใส่หล่อหลังแล้วนั่นใส่หล่อหน้าฮะ เอานี่ใส่หล่อหลังดิ เอา เราเรียงมาซ้ำนี่มันก็อยู่แล้ว เอาก็บอกอย่างก็บอกหันมาทางพี่ หันออกมาทางนอกไหมหันอันนี้ออกมาเปลี่ยน นี่ครับเสียเซ่เจ้าของรถได้เลย เป็นรอ ครับ รอแต่บ่สดเงี้ยโหด เงี้ยก็โหด <laughs> เมื่อทิศ เครื่อง P11C ครับเป็น8ล้อ นะครับเกียร์ธรรมดา เครื่องเงียบครับ พร้อมตกแต่งภายในให้เรียบร้อยครับนะครับ สวยงามแน่นอนครับผู้ใดสนใจก็ ติดต่อผมเป็นมอเตอร์สารคามได้เลยนะครับ ทักเฟซทักไลน์ หรือว่า YouTube คันนี้ไปส่งที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ แล้วจะส่งให้มื้อเช้าครับ มื้อแรงนี่ไปนอนเขาคอกัน ปาร์ตี้กัน โอ้ฮอนแดด สวยงามงาม มากเลยครับบู เดิมเดิม เดิมเดิมเก่านอกญี่ปุ่น รถไถฟอร์ด นะครับ5030เจ้าของกัน ส่งลูกให้ตั้งแต่รถอยู่ญี่ปุ่นครับมันจองเลยนะครับผู้ใดสนใจก็ ทักถามเขามาครับแล้วก็ อีกอย่างก็ขันเดียวรีกับจองเลยครับแนะนำให้จองเลยครับว่าคันบ่สั่นบ่ท่านเลยแท้นะครับ ขายดีครับรถไถคน พี่น้องสอบถามเข้ามา หลายนะครับสอบถามเข้ามาหลายสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่ให้เกียรติติดตาม เข้ามา รับชมนะครับ ก็ เก็บสีใส่ทอนะครับแล้วก็ ต่อไฟให้เพิ่น นะครับเรียบร้อยแล้วก็ ขอบอกกันทางเลยครับเจอกันที่ลานกระบือกำแพงเพชรครับคันนี้นะครับครับขอบพระคุณ คุณพ่อ สมบูรณ์เป็นอย่างสูงเลยนะครับผม คันนี้จองไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับถึงมาหอด <coughs> ผมก็ไม่เห็นคอมเมนต์ มันก็ไม่เห็นคอมเมนต์ ปั๊บ โอ้โทรศัพท์ก็หัก เพื่อไม่ดูอะไรคอมเมนต์ <laughs> สวัสดีทั้ง8ท่านครับสวัสดีพี่ชายครับพี่ลุงครับนะครับ เจ้าหัวหน้าวงทิศาวาทศิลป์นะครับพี่ชายที่รักมากๆเลยนะครับของผม สวัสดีเฮียไอแอมป๊อปสวัสดีพี่ตายครับสวัสดีครับพี่ตายครับ สวัสดีช่างกุ้งด้วยนะครับผมช่างกุ้ง ไม่ได้ทำกันจน น้ำตะโดนแล้วนะครับช่างกุ้ง สวัสดีเพื่อนรักครับตั้งต้นเบาะซิ่ง อันนี้หักกันแน่อีหลีครับ ดีครับนะครับขอบคุณหลายๆครับตั้งต้นเบาะซิ่งนะครับนี่ผู้ดูแลภายใน รถของผมทุกคันเลยนะครับตั้งหมดเลยฝีมือมันทั้งนั้นครับเนี่ย นะครับผม มักแบบปืนก็ได้ครับมาเอาแบบนี้ก็ได้ สร้างเป็นใดนะครับ โอ้เครื่องหอนเหรอวะ ไปทางต้นพ่อไป นอนขอคอยจะขึ้น ไปเดี๋ยวออกเดินทางแล้วครับ ค่อยๆไปให้ไปทางนี้ไปบ้านผมไม่เอาล่ะ ทางนี้มันน้ำท่วมเฮ้ยอันตรายเดี๋ยวน้ำขอทอเดี๋ยวน้ำขอทอรถ ไปทางมาไหนก็ เดี๋ยวของมันน้ำท่วมจะหันได้จะโบ๊ะป่ะครับ มันมีทางลัดเหรอ อันนี้เราตั้งไม้เลยตัวเขา ว่า มันก็โผล่ บ่มันมีอันนี้อยู่อันนี้ตั้งเนี่ยตั้งตัวเลยตัวก่อนมันนี่แหละฮะ ไปถ่ายบ้าน เด้อไปครับครับเดินทางปลอดภัยเฮงๆเลยทำมาค่ะขึ้นทำปูนทั้งผู้ไปส่งผู้ซื้อครับ ครับไป งามงามรถเดิมๆเลยครับ ยังมีอีกนะครับตอนนี้ที่บ้านคันหนึ่งเป็น C130 คันนี้ก็ขายครับคันนี้ เห็นเพิ่นว่าเพิ่นตั้งไว้ล้านหาหมื่นครับ นะครับจัดเต็มเลยครับนี่เต็มระบบอันนี้เป็นรถของเฮียจากขอนแก่นอันนี้685,000ครับ อันนี้ของพี่ชายเฮียรัฐจาก เกษตรวิสัยนะครับเป็น6640 คันนั้นก็ขายครับ6610อันนี้โอ้ ทีมช่าง คันนี้เขาไหมครับของผมเองนะครับ เป็น7410ครับตัวนี้เป็นรุ่นซูเปอร์เลยครับนี่ ปั๊มเฮดไอดีโตของเกียรติเตี้ย เขาแก็บเต็มรถแหงคอรอครับงามๆเดิมๆเลยนะครับตู้สวยๆ แต่งภายในเลย ติดแอร์เข้าไปที่อย่างดีเลยครับ อันนี้500,000ต้นๆครับนะครับสภาพนี้นี่ถ้าคันนี้เก็บแล้วก็อีกราคาหนึ่งนะครับ ก็ ว่าท่านเห็นยังครับตอนนี้นี่ ตู้งามๆเลยไม่ไปรถเก้านอก รถโยเคอังกฤษนะครับ ฟอร์ด 7410รถว่าท่านไหนเคยเกียดว่าท่านไหนเคยเกียดได้เกียดบนขั้น แน่นๆนี่ครับขั้นแน่นๆแห้งๆเลย นะครับจะสนใจก็ สอบถามได้ครับจะเฮ็ดสีก็ได้นะครับเอามีสั่ง พร้อมที่จะ ทำอยู่แล้วนะครับผมมีสั่ง สีมืออยู่แล้วมูกันนะครับนี่สีอย่างเนียนเลยครับ อันนี้เป็นเอามาเห็ดสีนะครับอันนี้ก็เอามาเห็ดสีจากสาแก้วคันนี้มาจากสาแก้วเลยนะครับ คันนี้ขายแล้วนะครับคันนี้ผมก็ขายไปเดี๋ยวรอลูกค้าเห็ดสีเพิ่มนะครับขายไปแกดำคันนี้ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่ไส้จากข้างแกดำหลายๆนะครับก็ ให้เห็ดสีต่อให้ความเลยนะครับเย็บหัวซึม โอเคครับไปเดี๋ยวเดินทางก่อนมาดิคำนะครับคันนี้ของเมสซี่ของเสียพับมาเห็ดสี เดี๋ยวไปนอนเล่นเขาคอ จะขึ้นอีกจะขึ้น ครับ ไปโอเคครับโอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ ให้เกียรติเสียสละ เวลาเขามา รับชมนะครับผู้ใดสนใจหรือว่าผู้ใดมีผู้จะได้ก็แนะนำให้แน่นะครับฝากประชาสัมพันธ์หน่อยที่บ้านน้องปิงนะครับบ้านน้องปิงที่ตรงขามองค์การบริหารส่วนตำบลน้องปิงเลยนะครับโอ้ครับผม เสบียงพร้อมแล้ว นี่ <laughs> ไป โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ